ขอเว้าเป็นภาษาไทยนะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ทั้งที่ติดตามและไม่ได้ติดตาม เนื่องจากเดือนก่อนๆ หนูได้ไปเที่ยวประเทศไทย แล้วก็แลกเน็ตตรงที่ด่าน ซึ่งด่านไทยลาวทุกคนทุกคนต้องรู้ ก็จะมีชิปปิ้ง อืมก็เรียกชิปปิ้งนั่นแหละเอามาแนะนำแล้วก็แลกเน็ตปกตินะ หนูไปต้องยอมรับว่าหนูไปเที่ยวไทยบ่อยมาก อุ้ยอาทิตย์หนึ่ง เทียบละอาทิตย์ละครั้งได้นะทุกคน แต่ไปรอบนั้นน่ะคือแลกเน็ตยังไงไม่รู้ สัญญาณหนูช้ามาก แล้วก็แล้วก็หนูก็ได้ทำคลิปปล่อยออกมาว่า เออ ประเทศไทยสัญญาณเน็ตช้ามาก ซึ่งอันนี้นะหนูต้องขออภัย ขอโทษมากๆนะคะ ทุกคนคือหนูไม่รู้ว่าเน็ตที่หนูใช้อยู่อะเป็นแพ็กเกจที่ถ้าไปที่คนเยอะๆ สัญญาณมันจะแย่งกัน แล้วก็ทำให้เน็ตช้า คลิปนี้ต้องขอโทษ แล้วก็ขอบคุณคนไทยมากนะคะพี่น้องคนไทยคือใจดีมาก มีแต่คนใจดีมาแนะนำนะคะ ทุกคนว่าเออต้อง ใช้เน็ตตัวนั้นตัวนี้นะ มันถึงจะดี อันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ นอกจากประเทศจะสวยงามพัฒนาคือเจริญมากนะทุกคน อาหารก็อร่อย คนก็พูดจาดีมากๆ คนไทยคือเป็นคนใจดีมากนะถนนหนทางอะไรทำไมคือเจริญมาก ถ้าใครได้ไปนะ ต้องประทับใจกลับมาแน่นอนเชิญชวนนะคะ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปวอนพี่ๆทุกคนที่นำคลิปหนูดูดคลิปหนูไปใช้ ขอให้เห็นคลิปนี้นะคะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ แล้วก็หนูบอกเลยคนไทยเป็นคนใจดีมาก มีแต่คนมาแนะนำว่าเออ ต้องใช้เน็ตรุ่นนั้นรุ่นนี้คือมันถึงจะดี อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ คนไทยที่หนูเจอทั้งในโซเชียลแล้วก็ในตัวจริงคือเป็นคนใจดีมาก แล้วก็ท้ายคลิปเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ คือดีมากๆ ดีจริง ๆ พัฒนาแบบเจริญนะทุกคน คือคนไทยเป็นคนใจดีอบเอื้ออารีวาจาสุภาพเว้านัวหัวม่วนเฮงประทับใจ บอกเลยที่น่าไปทุกทิศไปเที่ยวนี่แหละสบายดีพี่น้องชาวไทยทุกคน